ตรงนี้ นี่ขัดใจไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ขอนั่งตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้สิ ตรงนี้ มันไม่ใช่นะพ่อมันต้องนั่งตรงนี้ ไม่รู้เรื่องรู้เรื่องพ่อเนี่ยไม่รู้เรื่อง เอ้ย ยังไงยังไงไปก็ได้งออ่ะเอาไงดีจะเอาไงดี มัดตัวเองอีกเอ้า นั่นควันเยอะไปทั้งคนทั้งหมาเลยทีนี้ นี่ก็อะไรมังกรกระแสะคนกระแสะคนเธอนี่มันไก่หรือมันหมา ไก่เขาไม่กระแสะคนกันหรอกนะ โอ้ยตายแล้วไหนดูหน้าสุดหล่อสินั่นนะ โอ้ โห โอ้ย ทำไมอยากอ้อนกับเขามั่งผิงไฟเหรอไก่ผิงไฟเหรอ ช่วงนี้หมูแพงนะมังกรรู้เปล่า ฮะหมูแพงนะลูกหมูแพงนะอ้อนมากนะอ้อนมากนะเนี่ยเดี๋ยวโห อกตันๆอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยนะรู้ป่ะเนี่ยรู้ตัวไหม ย่างนะ อบดีกว่าอบดีกว่าไหมเอาอบฟางกว่าวะ ไก่อบฟางได้ไหมได้ไหม ได้ไหมเป็นไก่อบฟางได้ไหมได้ไหมมังกร หน้าก็แดงอกก็แดงอกนี่ตันตึกเลยมันเขี้ยวอ่ะ มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว